ยืนยันนะครับว่าไม่
อ๋อ
ยืนยันนะครับว่าไม่
แก้ว่ามึงหิวข้าวเหรอเออ
คุณเข้าไปสั่งเฟรนช์ฟรายแล้วใช่ไหม
มันจะไป
เออ
ครับ
พยานมีเยอะแยะ
แล้วคุณไปเดินแซงหน้าคิว ตัดคิวหมอหรือเปล่าครับ ใช่ไหมคุณไปแซงคิวหมอใช่ไหมครับเลยเกิดปากเสียงกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เซิร์ฟนี้ไม่ได้มีระบบหิวข้าวนะผมจะไปซื้อกินทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิ
มันเป็นระบบสนทนาครับเขาเรียกว่าเข้าสังคมนะ
โอ้ กูไม่รู้จะคุยอะไรกับมึงเลย
คุณตำรวจคุณตำรวจ
ตามน้ำให้กูหน่อยต๋อง
คุณตำรวจ
ครับ
คุณตำรวจขอตังค์หน่อย
โอ้โห สักครู่ครับสักครู่
เอ่อ จังหวะนั้นคือคุณแซงหน้าหมอใช่ไหมครับ
เนี่ย
ไม่
เนี่ยคนละ2,000เลยเนี่ยคุณตำรวจขอคนละ2,000นะ
ถ้าขอทานในนี้นี่โดนจับนะครับ
สักครู่นะครับตำรวจทำคดีอยู่นะฮะ
ข้อหาข้อหา
ทำคดีอยู่นะครับรอสักครู่ครับ
ตกลงคุณต๋องเนี่ยไปแทงคุณหมอเพราะว่าคุณไปแซงคิวเขาเหรอครับ
อันนี้คือเหตุสุดวิสัยใช่ไหมครับคือคุณหมอมีปากเสียงกับคุณต๋องใช่ไหมครับแล้วเกิดอารมณ์ชั่ววูบใช่ไหมครับ
ไป
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไม่
หยิบมีด ทำแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านแมคโดนัลล์มาเสร็จแล้วมาเสียบคุณหมอใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะครับร้านแฮมเบอร์เกอร์มันหยิบมีดไม่ได้ครับ
เออ มึงสมมุติไอสัตว์สมมุติ <laughs> สมมุติตามน้ำดิโถ
ตามน้ำหน่อยดิเฮ้ย
หวยเย็ดเอ้ย
เอาถ้า เอาถ้าหยิบมีดได้ผมแทงไปแล้วนะครับ
มึงเอาฆ่าหมอด้วยมีดไม่ใช่เหรอ
อ้าวยังไง
มีดก็ไปมีดก็ไปซื้อเอาสิครับ
ซื้อเอาเขาก็เลยสร้าง
ก็สม
story ขึ้นมาถ้าไม่ safe zone นะถ้าไม่
โอ้ เว้ย
safe zone นะ
ทำไมอะคุณตำรวจจะทำไมเหรอครับ
บอกเลย
ลุมตีน
นอกเซฟไหมคะ
ยำกินยำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงใครวะ น่ารักเกิน
เย็ดเย่
ถ้าเกิด
เบาเบา
ขัดขวางใน
เบอร์ 71
ครับครับ
การทำงานของเจ้าหน้าที่อีกทีก็ไม่อยู่คุกก็อยู่หน้าสนนะครับ
เบอร์ 71
มีสองที่ให้เลือก
เมีย เมียน้อยทนายเองเมียน้อยมานี่สิมาให้ต่องเขาหม้อหน่อย
ทนายจำได้ว่าเมียไม่ได้มีคนเดียวนี่
อ่าใช่ครับมีเมียหลายคนครับ
อ่ะเดี๋ยวจะไปทะเลกันใหญ่แล้วอ่ะกลับวงเข้ามาวงกลับเข้ามายังไงสองมีอะไรแก้ต่างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงเขาฆ่าคุณหมอสองคนซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ
สองคนหรือสองครั้งครับท่าน
สองสองคนเดียวสองครั้ง
คนเดียวคนเดียวสองครั้ง
อ้าวนี่เขาอันนี้เขารับสารภาพมาแล้วนี่ครับ
อ่า
ใช่คนเดียวสองครั้ง
แต่คือตอนนี้ ผมว่าน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าหมอบานาน่าก็ไม่ได้มาให้ปากคำนะครับน่าจะหนีการให้ปากคำผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะผมว่า
เดี๋ยว
เรื่องเข้าใจผิด
ทางลูกความผมว่าลูกความผมไม่ได้ตั้งใจหรอกครับผมว่าลูกความผมไม่
คำ
พี่ต้อง
ได้มีความเจตนาหรอก
พี่ต้องพี่ต้อง
คำว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันก็คือฆ่าคนโดยที่ไม่เจตนานะครับแต่ฆ่าถึงสองครั้ง
คุณตำรวจคุณตำรวจ
อาจจะแบบว่า
ครับผม
ตะกี้ชี้อะไรอ่ะ
คุณ พยาบาลเนี่ยครับเขาเข้ามาเนี่ยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หยิบมีดมาจะแทงต่องหรือเปล่าแล้วต่องก็เหมือนกับว่า
ครับ
ป้องกันตัว
จะจับใจเนี่ยครับจะแย่งมีดกับทาง คุณหมอ แล้วเกิ
เออ
ดโดนผิดพลาดแทงหมอเข้าไปตาย อะไรเงี้ยครับ
พี่ต๋องพี่ต๋องพี่ต๋อง
เออ
แล้วตอนนี้หมอเกิดขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาแบบว่าเกิดอาการขุ่นเคือง
พี่ต๋อง
อาฆาตแค้นพยายามจะแทงต๋องอีกต๋องแย่งมีดออกมาอีก แล้วไปโดนหมอหรือเปล่าครับ
เกิด หมอนี่โดนรักษาแผลขึ้นมานี่ผมว่าแรงที่เขาจะขยับตัวน่าจะไม่มีเพราะแทงเข้าไปได้ข่าวว่า
พี่ต๋องพี่ต๋อง
ปาดคอเลยไม่เหรอตอนแรก
พี่ต๋องครับ
การรักษาแผลหลอดลมนี่มันใช้
พี่ยากุซ่าพี่ยากุซ่าพี่ยากุซ่า
เทคโนโลยีสูงมากเลยนะ ผมว่าเขาหมอไม่น่าจะใช้แรงไหวนะ
คือ อาจจะนั่งวีลแชร์ครับหมอจะนั่งหมอรู้สึกว่าที่ดูจากกล้องภาพวงจรปิดมานะครับหมอนั่งวีลแชร์ไปครับ
ครับ
และหยิบมีดปอกผลไม้ที่เคาน์เตอร์พยาบาลครับ
แล้วยัง แล้วหยิบมีดยัง
พยายามจะไปแทงหมอพยายามไปแทงต้องครับ แล้วต้องเกิดการที่แบบว่า ประกอบร่างกายครบ32อ่ะไม่ได้เจ็บอะไรตรงไหน
ครับ
ต๋องก็เลยแย่งมีดแทงเข้ากลับไปอีกทีนึง
อืม
พี่อุ้มกดตัวอะไรอ่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันตัวครับ
อุ้มกดตัวอะไรอุ้มกดตัวอะไร
ใช่ก็แต่ก็ต้อง
อุ้มไม่ได้ครับ
แต่ถึงตายเลยก็ต้องเป็นแบบ
โหจะอุ้มพี่คนดำไปซะหน่อย
ฆ่าคนโดยไม่เจตนานะครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำครับ
ใช่
ตำรวจเป็น
ครับ
ฆ่า
เงื่อนงำครับ
แปด
ฆ่า
ตำรวจเป็นเงื่อนงำ
เก้า
ฆ่าคนโดย
ให้เขาทำคดีก่อนนะ
ฆ่าคนโดยไ
ค่าบุคลากรทางการแพทย์2ครั้งนะครับ
ม่เจตนา
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณต๋องครับเดี๋ยวผม จะนี่กูกระซิบอยู่นะคนอื่นไม่ได้ยินผมจะช่วยเหลือคุณได้เต็มที่ครับไม่ต้องห่วงครับคุณยัดเงินใต้โต๊ะผมมาเยอะอยู่
โอ้โห
อืม
เอาแล้วจังหวะนี้ยัดกันใจต่อแล้ว
นายกครับนายก
ครับผม
เฮ้ยเคสเนี้ยผมขอเถอะ ต๋องมันก็หลานผมเองก็สนิทกับคุณมาเยอะผมช่วยเหลือคุณมาเยอะนะที่คุณมาอยู่ในตำแหน่ง
นายก นายก
แต่
นี้ได้นี่เป็นเพราะผมนะ
ว่าคุณผ บต้องทำตามหน้าที่นะครับกฎต้องเป็นกฎนะครับ
กฎต้องเป็นกฎ กฎต้องเป็นกฎเออ
ผบที่ผบมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยได้อะผบรู้
ไม่ใช่
เออ
เปล่าผบไม่รู้เหรอว่าผบ
เออ
ได้มาจากใคร
เออผู้ทรงอิทธิพลเลยนะ
ได้มาจากงานครับ
ฮะ
ผบได้มาจากงานครับ
ผบนึกดีๆคุณมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้เนี่ยเพราะใครผม
ผบก็ทำตามหน้าที่ครับ
เพราะงานครับ
ขอสักคนหนึ่งแล้วกัน
เพราะงานครับ
อ๋อเพราะคุณใช่ไหม
เพราะผมขอคนหนึ่งแล้วกัน
โอ้โห
เฮ้ยอย่าให้เลยกฎต้องเป็นกฎดีโหอย่างนี้มันไม่แฟร์กับคนโดนฆ่านะเฮ้ย กฎต้องเป็นกฎ
เฮ้ย
สงสารคุณหมอบานาน่านะเขาต้องบาดเจ็บเขาต้อง
ก็
เอ่อ
เออ
รักษาตัว
ถ้
เออ
ค่ารักษาพยาบาลก็แพง
ากดต้องไปกดก่อนอื่นเลยต้องควรไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็ห้ามรบกวนการทำคดีนะครับ
เปลี่ยนไม่ได้ไม่มีตังค์จบไหมคุณตำรวจเงินรถก็แพงแพงเงินก็ได้น้อย
อันนะ
ใครเขาเปิดเพลงวะ
หน่อย
ตกลงคุณต๋องจะรับสารภาพไหมครับ
แค่ติดคุกเองมันไม่หนักหนาหรอกเออ
ใครเปิดอ่ะ
ใช่ไหม
ใครมันเปิดวะ
ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
แค่ไปนอนในคุกเอง
ไอ้บิ๊กทูอ่ะบิ๊กทูเปิดป่ะเนี่ย
ไม่ได้เปิด
ข้างนอกข้างนอกน่าเหรอ
เนี่ยบานาน่ามาแล้วเนี่ยบานาน่ามาแล้วเนี่ย
หมอกล้วย
จ๋า
สวัสดีครับคุณหมอกล้วยครับ
เออสวัสดีค่ะ
หมอกล้วยสวัสดีฮะ
ชี้ตัวเลยครับ คนไหนเป็นคนที่แทงคุณ
นี่ครับนี่ครับ ชี้ให้ด้วย นี่
ในห้องนี้นี่คนไหนครับในห้องนี้คนไหนครับ
นี่ไอ้โลดอ่ะ
หมอกล้วยหมอกล้วยหมอกล้วยครับพอดีลูกความผมบอกว่าคุณจะถือมีดมาแทง คุณต้องอะครับแล้วคุณต้องแย่งมีดมาเพื่อที่จะป้องกันตัวครับ
เดี๋ยวกล้วยไม่มีมีดนะคะ
ทางเราขออนุญาตค้นตัวคุณหมอนะ
ได้ค่ะได้
ทางคุณหมอไม่มีมีดเลยครับ
เอาแล้ว
มีดมันไม่ได้อยู่กับตัวครับพอดีมีดมันอยู่ในร้านแฮมเบอร์เกอร์
ขอโทษนะคะตอนนั้นคือกล้วยกำลังจะวิ่งไปชุบคุณโต้งใช่ไหมคือกล้วย
ไม่ใช่ครับคุณกล้วยคุณต้องบอกว่า ผม คุณกล้วยเนี่ยต่อแถวอยู่แล้วแล้วคุณต้องมาแซงคิวซื้อแม็ก ซื้อเฟรนช์ฟรายครับ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายเขาลดราคาอยู่ใช่ไหมครับคนเข้ามากินเยอะใช่ไหมครับนายก
ใช่ครับลด 50% ครับ
นายก
และนี้อันนี้คุณบานาน่าเลยเกิดโกรธเคืองคุณต้องหรือเปล่าครับเลยไปคว้ามีดแฮมเบอร์เกอร์มา
ไม่จริงครับไม่จริงครับขอแย้งครับ
อ้าวอย่างนี้คุณต้องก็แจ้งความเท็จดิครับให้ความเท็จดิครับ
จริงครับผมนี่ครับผมอยู่ในเหตุการณ์ครับซึ่งเป็นพยานให้หมอกล้วยได้ครับ
ผมช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้จริงๆนะคุณต้อง
คนนี้เลยค่ะคุณถอดเสื้อ
คนนี้เขาเหมือนว่าสุขภาพเขาไม่เต็มเขาถือมีดมาแล้วเขาไล่แทงจ้วงทั้งคนทั้งแม็กเลย
อ๋อ
นายก
ครับ
นายกครับ
ครับ
ผมขอตรวจฉี่คุณหน่อยได้ไหมครับคุณต้อง
ช่วงนี้ระเบิดลงเยอะไหมครับ
หลักฐานเพิ่ม
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอ
หลักฐานข้อกล่าวหาใหม่ก็คือคุณถือมีดไล่ไปไล่แทงคนใน
ผิดคุณผิดนะครับ
ถูกไหม
บิ๊กทูคะ
ที่เขากล่าวหาไม่คุณมีอะไรแก้ต่างไหมครับที่เขากล่าวหาว่าคุณถือมีดไปไล่แทงคนอื่นเขาในแมคโดนัลล์ ปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมครับ
มีอะไรก็พูดเข้าไปครับรู้ความครับพูดความจริงครับ
ปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมครับ
ปฏิเสธครับ
ถามจริง
บิ๊กทูก่อกวนอ่ะ
คุณจะเดินออกคุณจะอยู่เงียบๆเดินออกไปหรือว่าคุณอยากอยู่เงียบในคุกครับ
อยากอยู่ในคุกครับ
คุณ89
อยากอยู่ในคุกอะครับพอดี เดินนอกมันน่าเบื่อ
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
เจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ครับ
อันนี้
เจ้าหน้าที่แคท
อันนี้
ฝากกดแดกคุณ
กดแดกด้วยนะ
เจ้าหน้าที่แคทแดกคุณบิ๊กทูไปขังคุกก่อนครับ
แคทกดแดกหน่อยครับ
ใครนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ผบ.ไปจัดการแล้วครับ
นายกโดนไปด้วย
เอา ปลดผมด้วย
เดี๋ยวเซนโซโฟนแป๊บนึง
อันนี้มันแดกของยากุซ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมโดนแดกอยู่
ต้องถ้าเป็นยากุซ่าให้ตำรวจปลดแดก
ฮะ
เดี๋ยวของนายกเดี๋ยวผมปลด
นะพี่นะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเดินออกมาก่อนครับ
เหี้ยแล้ว
เหี้ยแล้วปลดไม่ได้
ถอยหน่อยถอยหน่อย
เออ
รอ
ไปได้เลยไหมคะ
ถ้าเข้าคุกไปนี่ก็เวลาที่เสียไปนี่ก็น่าจะหายไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เองจะเดินไปอย่างเงียบๆเป็นผู้ติดวันเต็ดตลอดไปหรือเองจะอยู่ในคุก
จับผมไปเลยเหอะเสียเวลาวะ
9,000 กว่านาทีเลยนะเว้ย
2 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
2 ชั่วโมงเหี้ยอะไร 9,999 นาที
หมายถึงถ้าโดนจับอะ2 ชั่วโมงถ้าหมอ
ก็จับผมไปเลยดี
ก็เดินออกไปก็จะไม่มีใครจับแล้วนะ
สี่ชั่วโมงได้ไหม
เฮ้ยถ้าเดินออกไปก็ไม่มีใครจับเองนะเว้ย
แล้วค่าเสียหายของคุณหมอกล้วยล่ะครับ
ใช่แล้วค่าเสียหาย
ค่ารักษาพยาบาลด้วยครับ
200,000 ค่ะ200,000
เดี๋ยวถ้านายจ่ายให้เองครับ เรื่องค่าเสียหายครับ เรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
รถซุปเปอร์คาร์คันละเริ่มต้น 70,000 นะครับ
อยากจะบอกให้ทราบว่าการที่ทำร้ายร่างกายหน่วยแพทย์หรือทำการฆ่าเจตนาหรือไม่เจตนาจะ ทั้งจำทั้งปรับนะครับ มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับเรื่องนี้
เรียบร้อย
จัดเต็มที่เลยครับ
ผมขอประกันตัวเพื่อสู้ในชั้นศาลได้ไหมครับ
เหมือน ศาลชั้นต้นเขาไม่ให้อุทธรณ์นะครับ
ไม่ใช่ครับ เรื่องนี้ไม่มีเงื่อนงำอะครับ ผมขอยื่นหลักฐานเพิ่มเติมครับ
ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมภายใน1 ชั่วโมงครับ
อันนี้แต่อันนี้ขอประกันตัว
แต่ไม่ให้ประกันตัวครับ เราต้องขังไว้ที่สอนอครับ
ไม่ได้ครับนายก
หนีออกนอกประเทศ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้นอกประเทศครับ
ผมขอประกันตัวลูกความผมออกไปก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อันตราย
ช่วยผมหน่อยแล้วกันครับ
ถ้าจะหา หลักฐานมาต้องให้ลูก ผู้ช่วยคนหาแล้วครับ เพราะว่าเราไม่สามารถปล่อยตัวคนร้ายได้ เพราะคนร้ายไม่ได้ทำคดีที่เป็นคดีแพ่งนะเขาทำเป็นคดีอาญา มันเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้อยู่แล้ว
อะไรของมึงวะเนี่ยคดีพัวพันเหลือเกิน กูช่วยมึงไม่ไหวนะต้อง
มันเยอะจัด
คดีแพ่งทางเราสามารถประกันตัวได้ครับแต่อันนี้เป็นคดีอาญา
นี่ยังไม่มีคดีอื่นๆอีกนะครับเช่นขโมยรถอะไรพวกนี้ครับ
เข้าข่ายอาชญากรเลยนะครับเนี่ย
โอ้ไม่ใช่เลยข้ามชาติด้วย
ลูกความผมคดีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ย
ผมคิดผิดแล้วมาเป็นทนายให้
คุณรู้ไหมถ้าเกิด
คุณทนาย
ถ้าเกิดผมเปิดบันทึกประจำวันมานี่มีแต่ชื่อเขาวะเนี่ย
อันนี้ชื่อลงบัญชีดำไปแล้วเหรอ
ถ้าเกิดเนี่ยบัญชีไม่บัญชีประจำวันของตำรวจเนี่ยครับของเจ้าที่เนี่ย บันทึกประจำวันไว้เนี่ย
ผมว่าต้องส่งเขาเข้าคุกนะครับ แล้วก็เสียค่าปรับ
มีเรื่องยาเสพติดบ้างไหมครับ
มีครับมี
เอามีเรื่องยาเสพติดด้วยเหรอครับ
มีครับผม
เอาหมดอะไอเนี่ย
ผมว่าที่เขาไล่แทงคนอื่นน่าจะเกิดการเสพยาบ้ามากเกินขนาดนะครับ
เหมือน ผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งเขาไม่ได้มีไว้เพื่อเสพแต่มีไว้เพื่อขายด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โหคุณลูกความทำไมคุณไม่บอกผมก่อนว่าคุณติดคดีเยอะขนาดนี้
เครียดจัดเครียดจัด
โอ้ตายแล้วแล้วผมจะช่วยคุณยังไงเนี่ย ผมคงช่วยคุณไม่ได้จริงๆถึงพ่อคุณเป็นรองนายกก็เถอะ
ไม่มี
ขนาด
ไม่รู้จักกันเลย
ขนาดเพื่อนพ่อนายยังไม่ช่วยเพื่อนพ่อของนายเพื่อนเขายังไม่ช่วยเลย
ด้านหน้ามีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
บีวันครับถ้าหากว่าทั้งหมดเนี่ยต้องโดนทั้งหมดเท่าไหร่ครับค่าปรับเท่าไหร่แล้วก็ จำติดคุกนานแค่ไหนครับ
ค่าปรับขึ้นอยู่กับหมอเขาจะเรียกค่าทำขวัญหรือค่าเสียหายครับ
หมอเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
20,000ค่ะ20,000
20,000ไม่ใช่ปัญหาครับเอาไป40,000เลยครับ
เอ้ย
80,000พอไหมคะ
40,000อันนี้คือหลุดวันเต็ดได้ไหมครับ ยอมความครับขอยอมความได้ไหมครับ40,000
ไม่ได้
ขึ้นอยู่กับบานาน่าเลยครับ
โอ้ย
แต่คดีจำนี่เราตามอยู่แล้วครับ
40,000ได้ไหมครับ
40,000ยอมความ
อย่างมึงต้องมาอยู่แดน7ไอ้ต๋องบอกให้
แดน14
50,000ค่ะ50,000
แดน1ดี
50,000ก็ได้ครับ
รถสปอร์ต200,000กว่านะครับ
เอ้ย200,000ค่ะ200,000
200,000ที่อะไรนายก
เอา200,000 200,000
ซุปเปอร์คาร์230,000นะครับ
ใช่ใช่200,000เลย
นายกอันนี้เพื่อนอันนี้ลูกเพื่อนเลยนะนายก
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ไม่เอานะไม่เอาแต่แบบว่าพอได้เงิน80,000ไปไปต่อยคนให้ไม่เอานะ
ไม่ค่ะไม่
อย่างว่าแหละ พ่อเองเพื่อนพ่อเองอ่ะเขาไม่สนใจอะไรเองหรอก ที่เขามายืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือ ขายยาจากพ่อเองอ่ะทั้งนั้นอ่ะ เงินพ่อเองนี่ไม่ได้
อ้าวกล่าวหานะครับ
อะไรจากเขาเลย
เทกิยะกล่าวหาผมนะครับ
ผมคุยกันสองคนคุณได้ยินได้ไง
กระซิบเขากระซิบ
ผมกระซิบกันอยู่
เอาเหรอ
กระซิบใช่ใช่
โอ้คุณแอบฟังเสียงมารยาทอย่าง
กระซิบผ่านลำโพงหรือเปล่าคะ
เขากระซิบกันครับกระซิบกัน
ผมคงช่วยเหลือคุณไม่ได้แล้วล่ะครับ
คุณบานาน่า
พ่อคุณ นี่ไม่ได้มี
ซื้อรถเลยครับตอนนี้
ยอมติดไปแล้วกันครับ ไม่เสียค่าปรับด้วย
อยู่ที่คุณหมอบานาน่าแล้วนะครับ จะเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
กูว่าอึ้งแดกไปแล้วเนี่ย ไม่ตอบกูเลย
จัดไปหมอ20,000ไป หมอ
โอ้ยถูกไป
สอง
เออถูก
ถูกไปครับถูกไปครับ
แทงหมอ ถึงสองครั้งเลยนะแทงหมอถึงสองครั้ง
ใช่สองครั้งเลยนะ50,000
ครั้ง
เป็นผมเรียกไม่ต่ำกว่า200,000นะครับส่วนผมอะครับ
ไม่ใช่ไม่ต่ำกว่า200,000
อ้าวมี
อย่าลืมด้วยนะครับ มีเกราะด้วยนะครับรถเกราะต้องใส่รถต้องใส่เกราะนะครับ
มีปัญญาชดใช้ปะ
ทำอะไรก็เกรงใจเพื่อนหน่อยครับ นายกครับ อันนี้ก็ลูกเพื่อนนะครับ ต๋องบอกไอ้สัตว์มึงเล่นเฮียกันเนี่ยเย็ดมากกูอยากไปทำอย่างอื่นแล้วไอ้สัตว์
ล็อกตัวเขาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเขาหนีครับ
สภาพนี้คงหนีไม่ได้อะครับ
ผมขอยื่นอย่างนี้ได้ไหมครับภายใน15 นาทีถ้าไม่มีคนแจ้งความว่าต่องไปทำร้ายอะไรใคร ก็ปล่อยเขาไปตามปกติได้ไหมครับ
15 นาทีผมว่าน่าจะน้อย ไป
15 นาทีครับ ดูว่าถ้าเขาไม่ประพฤติผิดไม่ทำความผิด ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
น้อยเกินไปครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่า15 นาทีปล่อยให้เขาไปเดินเล่นก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
จะหนีอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งครับไม่งั้นนะครับแล้วก็ค่าปรับต้องจ่ายก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าหนีเดี๋ยวมาจัดการ
ต้องจ่ายค่าปรับก่อนนะครับ
นายกมีเท่าไหร่วะ
คุณหมอ ต้องอยู่ที่คุณหมอกล้วยครับว่าคุณหมอเรียกร้อง4 ซ้อนเอา80,000นะครับ
นี่ก็ขึ้นเรื่อยๆเลย นมไม่เพิ่มขึ้นเลย
โอ้ ปาก
นี่เอา80,000ไปทำนมใช่ไหมนะ
เสริมหน่อยก็ดีนะคะ
แหม ดูแม่สิแม่ตูมกว่าเยอะ
ถ้าเสริมนี่ต้อง120,000อะค่ะ
งั้นช่างแม่งเหอะให้แม่งติดเถอะไม่รับผิดชอบแม่งละ
โอเค
80,000พอค่ะ
เฮ้ยต่องมึงยังไม่พูดเลยเหรอ
ขออนุญาต
ต๋อง
1,000 นาทีนะครับ
ไอ้ต๋อง
ข้อหาหนีคดี
ไม่เอาแล้วมันไม่เอาอะไรแล้วฮัลโหล
อะไรครับ